ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ในวันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2556 นี้ ชมรมขอเชิญชาวสีลมทุกท่าน ร่วมกิจกรรมสีลมสีเขียวต่อต้านพรบนิรโทษคนโกงชาติ โดยออกมาร่วมกันแสดงพลังบนทางเท้าถนนสีลมตั้งแต่บริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้า ศาลาแดงตั้งแต่เวลา 11:30 น.และร่วมเป่านกหวีดเวลา 12:34 น.เพื่อเป่านกหวีดพร้อมกันเป็นเวลา1 นาที
พี่น้องเลย พี่น้อง
วันนี้ เรากำลังจะส่งเสียงของพวกเรา
ตามใจเขา
ดีหน่อยค่ะคนดี วันนี้คนดีมาลงถนนเต็ม
เดี๋ยวผมทำนั่นออก ก็ยกออกเอาพรบไหมไม่เอาตลอด